ตอนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และผ่อนเพียง เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูนะคะ ตัว C ค่ะ และเป็นสีฟ้าดังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมออปชั่นคร่าวๆกันนะคะ ในส่วนของออปชันนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ และนะคะยังมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะพามาชมด้านในกันค่ะ ด้านในของเรานะคะ เบาะของเราค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ที่ให้ความสปอร์ตและเรียบหรูมากนะคะ อีกทั้งยังมี พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ในเรื่องของการกดปุ่มรับสายวางสายค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงสามารถกดจากพวงมาลัยได้เลยค่ะ และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ สามารถยิง Google Map ขึ้นบนหน้าจอเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ และจุดเด่นของรุ่นที่เป็น สี่ ประตูหรือ Sedan นะคะ บอกเลยว่าด้านหลังนะคะ ยาวกว่ารุ่น ห้า ประตูนะคะ และอีกทั้งยังใส่สัมภาระค่ะ ได้เยอะกว่าด้วยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะเป็นระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดค่ะ เพิ่มความปลอดภัยด้านหลัง และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องค่ะ กล้องมองหลังมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มเริ่มต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลยค่ะว่ากว้างแค่ไหน เป็นไงคะ เปิดออกมาแล้วข้างในดูกว้างมากเลยค่ะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้สองกระเป๋าเลยนะคะ และอีกทั้งยังสามารถที่จะพับเบาะค่ะ เป็น สี่สิบหกสิบ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาสรุปโปรโมชั่นยอดฮิตกันค่ะ และโปรโมชั่นยอดฮิตสุดท้ายนะคะ รถมีจำนวนจำกัดมากนะคะ และเป็นรถ สี่ ประตูที่ทุกคนตามหาค่ะ จัดโปรโมชั่นเลยค่ะ ฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผ่อนเพียง เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองหรือโทรเข้ามา test drive กับเราได้นะคะ วันนี้พอมมี่มีโปรโมชั่นมาแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย